สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูไปซื้อของไทย แต่ละครั้งหมดไปเท่าไหร่ และได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็ไปซื้ออะไรมาดู ใบกะเพราจ้า ใบกะเพรานะคะ ได้ใบกะเพรามาหนึ่งกรุบ ใบกะเพรา เส้นใหญ่ไว้ทำก๋วยจั๊บนะคะ ผักแป้นนะคะผักแป้นเอามาไว้ผัดไทย หอมป้อมจ้า ได้หอมป้อมมาพร้อมใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ กุ้ง กุ้งนะคะ กุ้ง เจ็ดจุดเก้าสามแปดแหละ สามร้อยกว่าบาทนะคะ กุ้งแห้ง เอาไว้แกงจืดใจตำบักหุ่งต่างๆ เส้นก๋วยจั๊บค่ะ ขาดไปได้ไอ้สดห่อนๆผงแกงส้มนะคะผู้ชายมัก ผงก๋วยเตี๋ยว น้ำตก ยั่วๆอันนี้ผงก๋วยเตี๋ยว น้ำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะพริกจ้า ได้บักพริกพร้อม บักฮุงบักม่วงเอาไว้กินกับแจ่วถ้าได้ได้บักม่วงพร้อม เครื่องแกงเขียวหวานนะจ๊ะ บักถั่ว ผงพะโล้จ้า พริกแห้งของลุงแดงกระเทียมนะคะ พริกแห้ง พริกแห้ง ได้พริกแห้งมาด้วย หมักยมหมักยมเสื่อม แพ็คนี้ห้าฟรังนะ สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทด้วยเนี่ย
Wow. Oh my God.
แกงส้มลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาแท้แดงแท้แดงขาดก็ได้ ปลาร้านะคะ ปลาร้าพี่ไม้ ขวดนี้นะคะ เก้าฟัง เก้าสี่สามสิบหกคูณเอาเด้อเก้าสี่สามร้อยกว่าบาท น้ำปลาทิพรสนะคะ น้ำมันหอย ก็อันนี้เขาแถมนะคะ This for you ไหม
Mm-hmm.
ค่ะ ทั้งหมดนะคะ